สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เอ่อ ใครที่เข้ามาแล้วนะมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ต้องบอกว่า คลิปนี้เป็น คลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่า เรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลอง ปรับใช้กันได้นะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่พลังงานโดยภาพรวมกันก่อนนะคะ ของ ชาวธาตุลมนะ หัวข้อ topic ในวันนี้นะคะ เป็นในหัวข้อคนที่เขาจะเดินหน้าเข้ามาจีบคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ขอเริ่มต้นดูกันที่พลังงานนะคะ ชาวธาตุลมกันก่อน Flower Mural นะคะ Lighthouse แล้วก็ ขึ้นมาเป็น Princess อ่าเหมือนว่าพลังงานที่ ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ มันเหมือนกับ อยากให้เรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะเป็น อัศวินของตัวเราเองได้เนาะ เป็นพลังงานของการที่แบบ เป็นความมั่นใจ ให้กับตัวเรา ตัวเรามีศักยภาพนะคะ ในตัวเองที่เพียงพอเนาะ มันอยากให้เชื่อมั่นอะเออ พลังงานขึ้นมาอย่าง Lighthouse เนี่ยมันเป็น I am enough นะคะ คุณดีพอ คือคุณ เป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ คือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เรา ไม่ค่อยเกิดความมั่นใจในตัวเองเนาะ แบบ ทิศทางพลังงานเราแบบเป็นอะไรยังไงในเวไหนเนาะ มันอยากจะบอกว่า เออ อยากให้มั่นใจในตัวเองไว้เยอะๆ แล้วก็ไม่ใช่ว่าให้เราหยุดในการจะพัฒนาตัวเองไปข้างหน้านะคะ แต่ให้คุณมีจุดที่เรารู้สึกได้ว่า เราจะต้องก้าวไปในเวที่เหมาะสมด้วยเนาะ เหมือนกับตัวเรา ถ้าเรามั่นใจว่าตัวเราดีพอค่ะ มันว่าเรามีเกณฑ์จะได้ดึงดูด พลังงานที่คู่ควร พลังงานที่ ควรคู่กับคุณเข้ามาเนาะ ประมาณนี้มันรู้สึกว่ามันมีเกณฑ์ในการที่จะได้ดึงดูดพลังงานหรือว่า โอกาสที่ใช่นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานทิศทางต่อจากนี้น่าจะเป็นยังไงนะคะ ภาพรวมตรงนี้มนว่ามันเหมือนกับไพ่ก็ออกมาบอกว่าให้คุณให้ความสำคัญกับตัวเองด้วย be your our first priority อืม บางทีเราก็ให้ความสำคัญกับคนอื่นๆ คนรอบข้าง คนนั้นคนนี้ไปหมดเลย ที่เราลืมก็คือการให้ความสำคัญกับตัวเอง ลืมไปเลยนะคะว่าเออตัวเราเองเนี่ยแหละเป็นคนที่สำคัญที่สุด คนที่อยู่กับเราไปตลอด คนที่เราต้องหันมาดูแลใส่ใจไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย สุขภาพจิตนะคะ ต้องให้ตัวเรามีความสุข มีพลังงานที่ดี เออ แฮปปี้ในทุกๆวัน มีพลังงานในแง่มุมที่รู้สึกว่าเราสามารถที่จะเผชิญหน้า กับปัญหาหรืออุปสรรคใดๆต่อจากนี้ไปได้เนาะ ถ้าเราจะต้องเจอต้องเจอนะคะ คำว่าให้พลังงานที่ดีกับ ตัวตนของตัวเองเอาไว้นี่มัน work สุดนะคะ การแบบบางครั้งเราอยากทำนู่นทำนี่แต่เราแบบทุกอย่างเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ถ้าเป็นเรื่องของตัวเองเอาไว้ก่อนตลอด นะคะ คือทำให้ บางครั้งรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยได้ทำอะไรที่อยากทำเลยจริงๆ เหมือนอยู่ในเวอยู่ในสถานการณ์ของการแบบ ทำอะไรอื่นๆอยู่ตลอด แต่ไม่ได้ทำในเรื่องที่ คุณอยากจะทำหรือคุณอยากจะตัดสินใจให้ไปในเวนั้นน่ะนะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มนว่า มันก็เป็นสเต็ปนะคะของการแบบเป็นตัวของตัวเองอะเออ แล้วก็อยากให้คุณซื่อสัตย์กับการเป็นตัวเองเนี่ยแหละ ให้ความสำคัญกับตัวเอง เอ่อ ยึดเป้าหมายของตัวเองมาก่อนอันดับแรกนะมนว่า คนรอบข้างอ่ะก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะคะ เราอาจจะต้อง มาจัด priority นะคะ แล้วก็ เรียกว่าอะไรพิจารณาความเร่งด่วนของสถานการณ์นั้นๆน่ะเนาะ เพื่อให้ เราสามารถตระหนักได้ว่า เออ ทิศทางพลังงาน เวไหนยังไงที่เราแบบ ถ้าเราเดินหน้าหรือเรามุ่งไปแล้วมันจะ work นะคะ แล้วมันจะแบบดีต่อใจนะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมามนคิดว่ามีแนวโน้มที่ตัวคุณอาจจะเหมือนกับหันกลับมาให้คุณค่านะคะ แล้วก็ให้ value กับตัวเองอย่างเต็มที่ มีพลังงานพลังกาย พลังใจที่เป็นแบบนั้นนะคะ พลังงานภาพรวมที่ขึ้นมาเนี่ยเนาะ ทิศทางพลังงานทางความรู้สึกนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะไปดูกันว่าถ้าในส่วนของพลังงานของชาวธาตุลมเองล่ะ อืม ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณกำลังมีการ affirmation ในเรื่องของอะไรบ้าง ในเรื่องของความรัก love and relationship นะคะ dream home สุขภาพ แล้วก็เรื่องของการงาน ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนคุณคัดเลือกเลือกสรร relationship ที่จะเข้ามาในเอ่อชีวิตของคุณด้วย เพราะว่าไพ่ขึ้น all my relationship are fulfilling and nourishing เนาะ มันขึ้นเป็นพลังงานการแบบปรับเปลี่ยนการขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ ให้พลังงานที่แบบเหมือนเราคัดเลือกเลือกสรรเฉพาะพลังงานที่เข้ามาแล้ว มาเติมมาเต็มความรู้สึกของเราได้ได้ดียิ่งขึ้นเนาะ ทีนี้มันมองว่ามันก็คือจะเป็นทิศทาง แล้วก็เป็นพลังงานของการเตรียมความพร้อมแหละที่คุณจะ <laughs> นี่ไง I am preparing to move into my perfect place เออ ไปอยู่ในที่ที่มัน perfect นะคะ which is on its way to me right now นะคะ คือมนว่าคุณกำลัง preparing กำลังเตรียมความพร้อมตัวเองอยู่ด้วยกับความฝันเป้าหมาย ความสำเร็จในสิ่งที่คุณ plan หรือว่าในสิ่งที่คุณแบบตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ มันก็มีโอกาสจะ success สำเร็จในแบบที่คุณ plan ไว้นั่นแหละ ถ้าเรามีเป้าหมายและเราพร้อมที่จะแบบเดินหน้าก้าวไปข้างหน้าเนาะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มนว่าน่าจะอยู่ในจุดของโอกาสทางเลือกในเวต่างๆที่ก่อเกิดขึ้นเนาะ พลังงานพลังใจในแง่มุมของเอ่อความสัมพันธ์นะคะ คือมนว่าอย่าง Love and Relationship อะคุณก็จะเลือกในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยสามารถเติมเต็มให้พลังงานที่ดีกับคุณได้ ฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์ไหนที่เข้ามาแล้วไม่เติมไม่เต็ม พลังงานก็ toxic มนว่าคุณจะตัดพลังงานเหล่านั้นออกไปนะคะ อืม และอะไรอีก มันว่ามันมีเรื่องของการแบบว่าหันกลับมาดูแลตัวเอง ให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะ อาจจะปรับในเรื่องของการกินก็ได้ หรือว่าปรับในเรื่องของพลังงานทางความรู้สึกนะคะ เออ I am attracting นะคะ คือมันว่าปรับหลายๆอย่างอะ การออกกำลังกายหรืออะไรต่างๆ คือให้ให้เหมือนสุขภาพเรา healthy มากขึ้น ทีนี้มันจะมีการดึงดูด ideal job นะคะ งานในอุดมคติเข้ามาในเร็วๆนี้ด้วย อันนี้พลังงานที่คุณอยากจะ affirmation หรือว่ามีการ manifestation ในช่วงเวลานี้นะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานของชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ เพิ่มเติมนะจ๊ะ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญ สี่ดาบ อัศวินถือไม้เท้านะคะ หกถ้วยค่ะ มีพลังงาน King of Wands อ่ะ มันว่าบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนความรู้สึกว่า เฮ้ย มีอะไรที่ขาดหายไปไหม มีพลังงานของการแบบ การได้ healing ความรู้สึก การได้เยียวยาจิตใจอะไรบางอย่างหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นภาพรวมของการแบบ ฮีลจิต ฮีลใจ การฟื้นฟูนะคะ การเยียวยา การเบรก อืม มันมีเรื่องราวพลังงานตรงนี้เกิดขึ้นมาพลังงานตัวคุณอาจจะเบรกพักกับเรื่องของความรักมาก็ได้ และอาจจะอยู่ในโหมดของการฟื้นฟูพลังงานความรู้สึกนะคะที่เกิดขึ้นเนาะ ให้พลังงานพลังใจในรูปแบบที่มนคิดว่าเหมือนกับตัวคุณเองก็อยู่ในโหมดของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาเหมือนกันอ่ะถ้าบางคนอาจจะเจอกับสถานการณ์ความรักที่มันไม่เติมเต็มนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เป็นในในรูปแบบที่คาดคิดเอาไว้ มีความผิดหวังเสียใจ บางสิ่งบางอย่างมันรู้สึกเหมือน เออ พลังงานมันไม่ได้เติมขนาดนั้นน่ะ มันว่าความรู้สึกของเราก็อาจจะอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะต้องปล่อยไปบ้าง หรือรู้สึกว่า มันมีอะไรที่ เราจะต้องไปใส่ passion ใส่ความพยายามกับอย่างอื่นมากกว่านะคะ ฉะนั้น มนว่าคุณจะมองหาความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเรามี passion ได้ เราไปต่อได้นะคะ มีพลังงานรูปแบบความรัก แบบไหนอย่างไร แล้วมันจะมีโอกาส ต่อเนื่องไปในทิศทางไหนเนาะ ประมาณนี้ ที่พลังงานที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมนว่ามันก็จะมี ทิศทางของโอกาสทางความรู้สึก มีทิศทางของโอกาสทางความรัก นะคะ ที่เป็นพลังงานของ passion ในช่วง step เวลาต่อจากนี้นะคะ โอกาสที่มันจะเข้ามา แล้วก็มีในรูปแบบของ คน คนบางคนอะมนว่าช่วงนี้อะถ้าเป็น ตัวชาว ธาตุลมเองอะ บางคนมีพลังงานเดิมๆ หรือว่ามีพลังงานเก่าเข้ามาแบบ เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ให้พลังงานพลังใจในรูปแบบที่เป็นการมี passion อืม การได้เดินหน้าหรือว่า ไปต่อกับความสัมพันธ์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ เอ่อ ทีนี้ทิศทางนะคะ มนว่ามันจะมีทิศทางที่เราเองรู้สึกได้ว่า มีการเดินหน้าไปตามจุดมุ่งหมาย นะคะ จุดโฟกัสความสำเร็จบางอย่าง คือเรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อ หน้าที่การงานนะคะ มีความรับผิดชอบใน สิ่งต่างๆที่ก่อเกิดขึ้นเนาะ เป็นพลังงานพลังใจทางความรู้สึกนะคะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมามนว่ามันจะมีเหมือนกับ โอกาสที่คุณอาจจะได้เจอได้เจอใครบางคนที่เขาเข้ามา ดูแลใส่ใจนะคะ หรือ ให้ความแบบทนุถนอมตัวคุณน่ะ มันเหมือนกับว่ามันจะมี memory หรือมีความทรงจำ มีความทรงจำดีๆ หรือมี memory ดีๆ เกิดขึ้นนะคะ อาจจะมา take action ในรูปแบบที่ทำให้เกิด โมเมนต์นั้นๆเนาะ เราว่าภาพรวมคุณได้เจอกับความสัมพันธ์ที่เราเองก็รู้สึกว่ามี passion นะจ๊ะ สำหรับคนที่เขาจะ เดินหน้าเข้ามาจีบคุณนะ มนขอดูพลังงานเพิ่มเติมว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะมีการ take action เนาะ มาถึงชาวธาตุลม ในรูปแบบไหนบ้าง แล้วก็ จะเป็นอะไรที่ ถูกใจหรือว่าโดนใจคุณไหมนะคะ มาดูกันเลย The Moon นะคะ มีพลังงานสองถ้วย เด็กถือถ้วย The Strength แล้วก็มีอัศวินถือถ้วยนะ วันว่ามีเรื่องของความคิดเยอะคิดมาก ความวิตกกังวลนะคะ เกิดขึ้นในความรู้สึก เอ่อ มันจะมีโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นนะคะ มีการเปิดใจ คนคนนี้เขาเดินหน้ามา อยากจะให้คุณเปิดใจให้กับเขานะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เออ มีเกณฑ์ที่จะให้คุณเปิดใจหรือแบบว่ายอมรับเขาเนาะเข้ามาในชีวิตของคุณหน่อย เขาก็แอบมีความลังเลแหละ บางสิ่งบางอย่างที่เขาทำมันเหมือนเป็นการเดินหน้าไปตามสัญชาตญาณแล้วก็ อ่า เดินหน้าไปตามความรู้สึกของตัวเองค่ะ พลังงานตรงนี้มันจะมีโอกาสในการได้ Open Heart เออ เริ่มต้น เปิดใจ เรียนรู้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ มนว่ามันก็คงเป็นแง่มุมของการที่แนวโน้ม หรือสเต็ปต่อจากนี้เข้ามาก็พยายามนะคะ แล้วก็เป็นพยายามเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ เอ่อ ดีต่อใจประมาณนี้ บรรยากาศเหรอ บรรยากาศพลังงานความรู้สึกที่ก่อเกิดขึ้นนะคะ มนว่ามันจะเป็นการเริ่มต้น เป็นทิศทางที่มีการ support เออ เป็นทิศทางที่เรารู้สึกว่าจะได้มีช่วงเวลาโรแมนติกนะคะ เขาอาจจะขอคุณออกเดทได้นะ แบบมาเจอมาเจอกันออกเดททำความรู้จักซึ่งกันและกันนะคะ มีช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลา romantic time ช่วงเวลาดีๆนะคะ ร่วมกันแบบนี้ได้นะ จะแบบแสดงถึงความ friendly แสดงถึงความอัธยาศัยดีในตัวตนของเขาออกมาให้คุณแบบได้เห็นนะ อืม ในช่วงนี้นะ นี่คือภาพรวมพลังงานที่ขึ้นมานะคะ มากไปกว่านั้นมนว่าเหมือนกับเขาเองก็จะอยู่ในโหมดของคนที่น่ารักแหละ เอาอกเอาใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกถูกใจ ให้ขึ้นพลังงานสองถ้วย ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักคนนึง ให้คุณแบบพึงพอใจหรือว่าถูกใจในตัวเขานะคะ ประมาณนี้ เอ่อ มันจะมีทิศทางที่เรารู้สึกว่า โอเคก็เหมือนกับคุณจะได้เห็นถึงศักยภาพ เห็นถึงว่า เออ เขาคนนี้พยายามที่จะโฮความสัมพันธ์ตรงนี้ให้อยู่เนาะ พยายามจะ manage บริหารจัดการเรื่องราวต่างๆนะคะ ให้แบบ มันออกมา work มันออกมาโอเคอ่ะ อืม คือมนว่าบางทีการเรียนรู้การ learning กันมันมีเรื่องของปัญหา มีเรื่องของอุปสรรคเข้ามาอยู่แล้ว ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้แล้วก็ step ในการที่เราจะแก้ไขสิ่งต่างๆมากกว่าเนาะ ฉะนั้นคนคนนี้เขาก็จะแสดงศักยภาพในตัวตนของเขาในด้านนั้นว่าเขาเป็นมีภาวะของการแบบบริหารจัดการกับสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ คือสามารถที่จะโฮได้กับความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ เอ่อ มนคิดว่าคุณเองก็อาจจะรู้สึกได้ เฮ้ย มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะสามารถเดินหน้าหรือมีพลังงานในการที่แบบจะไปต่อได้นี่ มันดูเป็นอะไรที่บริหารจัดการได้นะคะ ประมาณนี้ อาจจะไม่ได้แบบรู้สึกโอ้โหแน่ใจมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ว่าดูแนวโน้มในเวในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทิศทางพลังงานจะเป็นยังไงนะคะ ดูแนวโน้มของลัคนาราศีกันหน่อย ชาวเมษนะคะ ชาวตุล กุมนะคะ มีน แล้วก็เมถุน ทีนี้เราขอดูคำแนะนำหน่อยไพ่อยากบอกอะไรไหม แปดเหรียญหกถ้วยสิบดาบ อืม ก็โฟกัสได้ เออ ใช้เวลา จะเบรก จะนิ่ง จะพัก จะคิด ไตร่ตรองได้อย่างเต็มที่และถี่ถ้วน เออ ก็เต็มที่เลยจ้ะ คิดรู้สึกพลังงานยังไงก็เต็มที่นะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกดดันตัวเองขนาดนั้น ผลว่าพลังงานความรู้สึกที่มีมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปตามสเต็ปแหละ แต่บางคนก็ขอบอกไว้ก่อนว่าจะมี อาจจะนะ มีพลังงานเดิมๆเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องด้วยได้นะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ